อ่ะโอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Zone four Extreme นะครับผมวันนี้เราก็จะมาทำคลิปนะครับผมรีวิว patch นะครับหรือก็ อัปเดต patch ใหม่ครับที่เข้ามาประจำวันที่ สิบเอ็ด นะครับผม สิบเอ็ด ธันวานะเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทุกคนดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูหน้าตา patch กันเลยครับ let's go อันนี้ก็คือหน้าตา patch นะครับผมประจำวันที่ สิบเอ็ด ธันวานะเห็นไหมก็มี patch ใหม่เข้ามาครับคือดันใหม่ครับผม arcade ดันใหม่นะโบเคนนะครับผมนี่ดันลิงนะผมดันใหม่เข้ามานะผมก็มีการล่ากิจกรรมกิจกรรมด้วยนะเดี๋ยวเราไปอ่านรายละเอียดที่หลังนะแล้วก็อัปเดตไอเทมใหม่ใน Santa Box ดี อี นะผมก็คือเติม ดี อี ไอ้กล่อง Santa ดี อี นะผมเดี๋ยวผมแปะรูปขึ้นให้ดูคนดูนะ ก็ประมาณนี้ครับก็เพิ่มไอเทมใหม่เข้ามาก็ทั้งหมดหกชิ้นเลยนะครับก็เป็น อ่าคริสต์มาสนะครับทั้งหมดหกชิ้นครับใส่ครบสามส่วนใส่ครบหกส่วนมี status เพิ่มขึ้นมาให้ด้วยครับก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคเลยดีเลยนะครับนี่นะ ก็ใส่ครบสามส่วนได้เอาแท็กหนึ่งร้อยครับ def หนึ่งร้อยคลิกห้าครับแล้วก็ใส่หกส่วนก็เหมือนกันเลยครับ แล้วก็ status แต่ละอย่างก็ สองคลิกทั้งหมดเลยครับสองคลิกมีเลือดมี เอช พี ทุกอย่างครบครับมี special มีกันทุกอย่างดีหมดเลยครับก็ค่อนข้างจะโอเคเลยครับผมก็ได้เปิดไปแล้วหนึ่งร้อยกล่องใครที่ยังไม่ดูคลิปก็ฝากไปดูคลิปด้วยครับผมขวามือผมแปะให้แล้วนะครับทุกคนนะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปครับรายละเอียดนะครับนี่ครับ วันนี้ถึงวันที่แปดมกรานะผมเขาก็ให้ประมาณสักอ่าหนึ่งเดือนเลยมันเกือบเกือบหนึ่งเดือนเลยนะผมก็มีการล่าบอสที่เกิดขึ้นนะ ก็ ล่าบอสตัวนี้ครับล่าบอสตัวนี้นะอ่าเป็นอ่าซานต้านะครับเป็นบอสซานต้านะก็ล่าทั้งหมดหนึ่งร้อยรอบได้เบ็ดไปครับสองร้อยได้สามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยตามลำดับไปนะผมก็หนึ่งพันครั้งที่หนึ่งครับก็จะได้เป็นรองเท้านะครับผม เอ เจ นะครับสองพันนับ สองพัน ครั้งก็ประมาณได้เป็นอ่าสัตว์เลี้ยงกวางนะครับ สามพัน ก็ได้เป็น ไวกิ้งครับ hammer นะครับผมก็เป็นค้อนนะครับ สี่พัน ก็ตามนี้ผมออร่าแคทนี่ครับ ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน ก็เป็นเนี่ย ยี่สิบสี่ เค นะครับผมก็สวยๆครับนี่ครับประมาณนี้นะครับก็หมื่นครั้งนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูนะครับผมดันวงดันใหม่ด้วยครับวันนี้ครับว่าดันใหม่อยู่ตรงไหนครับ ผมจะรีวิวดันใหม่ให้ทุกคนดูสักรอบสองรอบแล้วกันนะครับ ก็ดันใหม่นะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็ดูสองดันแล้วกันนะครับ สะสมก็อยู่ตัวนี้ครับสะสมนะครับนี่นะอันนี้ตัวนี้คือสะสมนะครับสะสมนะครับสะสมกวางนะเดี๋ยวลองให้ดูก่อนนะ อ่าตัวนี้คือดันสะสมนะครับผมใครที่มีอ่าเขาเรียกว่าไงนะใครที่ไม่เคยเล่นนะครับตัวนี้ตอบโจทย์ครับสะสมได้ครับ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมันจะมีข้างบนบอกเห็นไหมหกร้อยหกร้อยรอบแล้วเห็นไหม เราก็ตัวนี้คือเป็นการสะสมนะครับที่ผมลงให้ทุกคนดูก็ง่ายนะก็ยากเหมือนกันนะครับ ค่อนข้างจะยากเลยนะครับวันนี้ก็เอาตัวอาโดมาเล่นครับ ดูดิ หนึ่งร้อย นี่ผมลงแค่สองตัวพอครับเพราะว่า บอสมัน บอสมันค่อนข้างจะยากอยู่นะอันนี้นะครับ พยายามอีก่อน ลดความตายก่อน ก็ใช้เวลาลงค่อนข้างจะประมาณหนึ่งถึงสองนาทีได้ครับตัวนี้มันยากครับ ถ้าตายแล้วเกิดไม่ได้นะครับทุกคนวันนี้บอกไว้ก่อนนะ พยายามจะไม่ตายนะ โหยากกว่าคนดู ตายแล้วไม่ผมนี่ เดี๋ยวตายเอา นี่ไงบอสตบไงล่ะ กูจะตายจะตายจะตายตายแต่เราบินนะครับถ้าบินมามันแรงมากๆนะถ้าบินมันนะเราต้องพยายาม Q หรือ A ได้นะผม แต่ถ้าบอสตบก็ปล่อยให้มันตบครับเพราะว่ามันตบไปโดนมันก็ตบเรื่อยๆครับ ตบเราเรื่อยๆเลยนะ ลงก็ประมาณใช้เวลาประมาณสองนาทีได้ผมว่านะ โอ้ย อะไรวะเนี่ยปรับปรับ นี่มารีวิวหรือมาโชว์โชว์โง่นี่ฮะเรา โชว์ขายขำหรือเปล่าวะแฟนต้าโอ้ยโอ้ย ขายขำหรือเปล่าแฟนต้าขายขำนะนี่ จะตายอีกแล้วเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอก่อนดิ ขายขำขายขำขายขายขายขำขำขายขำ ตัวเขาออกจะโหดทำไมเล่นอย่างนี้วะเนี่ยต้า ตัวเขาออกจะโหดต้าเล่นอะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห ก็ใช้เวลาลงประมาณสองนาทีต้นนะครับผมว่าไม่น่าจะถึงสามนาทีมั้ง นี่ไงแล้วเราช่วยช่วยเขาเก็บเก็บรอบด้วยนะช่วยช่วยเก็บรอบด้วยนะ แต่ครับเรียบร้อยครับก็ประมาณนี้ครับคนดูนะครับก็ในการล่าบอสนะเห็นไหมบอสจะขึ้นมาด้วยหกสิบห้าเห็นไหมเมื่อกี้นี้ หกสามสี่เมื่อกี้ขึ้นมาหกสามห้าแล้วผมฆ่าบอสได้นะครับก็ประมาณนี้ครับดันนี้นะใครอยากสะสมหรือใครอยากล่าบอสก็มาลงดันนี้กันได้ครับ อี พี ก็ค่อนข้างจะได้อยู่ครับผม สามหมื่นสามพัน เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวตัดภาพไปเจอกับอีกดันใหม่ครับดันใหม่คือดันโบเคนครับตัดภาพไปเลยครับ ดันโบเคนครับก็อยู่เมืองเดียวกันครับอยู่เมืองอ่านี่ครับนี่นี่เลยนะเห็นไหมนี่เข้ามาในนี้ครับนี่ลิงดำนะครับลิงดำนะครับลิงดำนะ ก็มาดูว่าจะยากขนาดไหนนะครับผมก็ไม่ค่อยได้ลงคนเดียวเท่าไหร่นะส่วนมากก็จะลงไปด้วยกันนะแต่มันก็ แต่บอสมันมีบอสมันมีแบบเขาเรียกว่าไงนะบอสมันมีแบบอ่า แบบสะท้อนด้วยนะบอสสะท้อนได้ด้วยนะโคตรยากอ่ะโคตรยากอ่ะบอสสะท้อนงงเลยอ่ะงงแดกอ่ะ อันนี้เอามาชิโนเอาชิโนมาลงนะเพราะชิโนน่าจะลงง่ายสุดแล้วนะครับอืม ชิโนจะลงง่ายสุดเอ้าไม่ตายเหรอ โอ้ยมึงตายก่อนดี โอ้โห โอ้โหมันปั่นแรงจังวะ โอ้โหโอ้โหปั่นอย่างเดียวเลยไอ้หนุ่มนี่ ปั่นอย่างเดียวเลยว่าลงยากเพราะไอ้ปั่นเนี่ยแหละช่วงนี้นะครับ โดดครับสวยๆบึ้มลงมาอ่า โดดครับ บึ้มโดดครับ บึ้ม โอ้โหต้องโดด โอ้โหคุณดูเรียบร้อยเลยอย่างนี้ โดนไหมโอ้โห เอาแล้วไงตัวนี้มันอีรัวเลยว่ะถ้าเราเตะมันเปล่าเนี่ย น่าโดดไม่ได้อ่ะ โอ้โห โดน โดนสวยตัวนี้มันต้องอีสวยนะครับนี่ครับดันใหม่นะครับใครที่ยังไม่เคยเล่นก็มาเล่นกันได้นะครับดันใหม่ โคตรเอาโคตรเอานะครับโคตรเอานะ ตีที่สี่แล้ว นี่ตัวนี้ก็เตะเอาครับง่ายๆครับชิวๆนะ ก็เอาตัว น้องในแก๊งมานะเพราะว่าน้องในแก๊งมันเป็นฮิโนนะผมก็ยืมมันมานะผมจะได้แบบเอาง่ายๆนะ อ๋อบั๊กอีกแล้วครับจุดนี้เหมือนเดิมเลยบั๊กอีกแล้วครับจุดนี้ โอ้เตะยาวเตะยาวเตะยาว ประมาณนี้ครับคนดู ครับลงง่ายๆครับลงง่ายๆชิวๆนะครับ อ่าถึงบอสแล้วทุกคนไม่ได้ยากนะครับผมประมาณห้า stage หก stage เองนะทุกคนก็ถึงบอสแล้วนะครับ แต่ เอ็กซ์ พี ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะเยอะเลยผมเห็นเขาบอกว่าค่อนข้างจะเยอะเลยนะผม มาดูกันว่าผมจะฆ่าบอสไปกี่ทีนะผมก็ไม่ค่อยได้ลงขนาดนั้นนะดันนะครับ โหยากกันเนี่ย โอ้โห โอ้โหยากก็ได้คนดูผมไม่ไหวว่าไม่ไหวว่าไม่ไหวว่า เนี่ยเทียนิดทีหน่อยเตะต่อทีที่หน่อยต่อทีที่ทีหน่อยต่อทีที่ทีหน่อย โอ้โหมันมีการอีอ่ะคนดูมันต้องเตะเว้ย แล้วลงคนเดียวอ่ะใช้เวลานิดนึงอ่ะว่า แล้วสตันบอสไม่ได้ด้วยครับประเด็นอ่ะ ทีนิดทีหน่อยแล้วกันทีนิดทีหน่อยแล้วกันเนาะ เอาบอสไม่อยู่เอาเว้ยมันมันเก็บสี่ครับถ้าถ้าตีมันเก็บสี่ครับนี่เตะมาเด็ก อีก็อีไม่ได้แล้วต้องเตะอย่างเดียวครับถ้าเป็นพวกนินจาซูโม่จะลงง่ายกว่านี้ครับเพราะว่าซิสเบตมันเบานะครับ ไม่เป็นเบาแล้วซิสนะครับ ดูดิ มีปาดด้วยคนดู มีปาดด้วยคนดูเก็บของกันดีกว่าเก็บของดีกว่าเก็บของกันเผื่อแบบแพทหน้าแบบโอ๊ย แต่ปาดแต่รอบนี้มันเกิดได้ครับมันไม่เหมือนเกฟโฟนะนะปาดแล้วก็เกิดได้นะครับก็ชิลนะครับ เรียบร้อยครับประมาณนี้ครับ อ่าคนดูง่ายๆเห็นไหมบอกแล้วว่าง่ายครับง่ายมากนะครับ ก็รอไปลงกันได้ครับผมในเอสด้วยเห็นไหม อี พี เยอะด้วยนะผมหกหมื่นนะครับ หกหมื่นนะผมเคยลงรีวิวตอนแพทมาใหม่ไหมหู เก้าหมื่นเจ็ดอ๋อตอนนี้มีคูณครับตอนนี้วันเสาร์อาทิตย์ครับมีคูณครับ รอบละเก้าหมื่นเจ็ดไม่ต้องกดคูณครับใบละแสนสองแสนเท่านั้นเองนะทุกคนนะผมว่าน่าเปิดมากๆน่าลองเล่นมากๆแล้วก็น่าลองลงมากๆครับ โอ้ยเก้าหมื่นเจ็ดอ่ะคุณดูว่ายังไงอ่ะเนี่ยครับประมาณนี้ครับก็บัตรมันก็ใบละสองแสนนะคนดูนะ ก็อย่าลืมมาลงกันนะครับผม แล้วเข้าออกเข้าออกหลายๆรอบเลยต้านี่ครับอย่าลืมลงกันนะคนดูนะก็อย่าลืมมาลงกันนะทุกคนนะผมว่าน่าลงสุดๆเลยนะผมก็ อี พี เยอะมากครับ เก้าหมื่นเจ็ดพัน วันนี้มันวันเสาร์อาทิตย์ครับมีช่วงคูณนะผมก็ status ที่ผมลงก็ตามนี้ครับ ห้าพันสามร้อย ห้าพันสองร้อย นะ สี่พัน สามพันเก้าร้อย นะผมก็ประมาณนี้เลยนะที่ผมลง status นะครับก็ประมาณนี้ครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ในการรีวิว patch นะผมแล้วก็รีวิวลงดันสอง สองดันที่เผื่อใครถามผมมาว่าเออดันข้างบนมันเก็บยังไงล่าบอสยังไงนี่ครับก็คือที่ผมลงอันแรกนะครับผมแล้วก็อันสองดันใหม่นะผมก็รอมาเอาได้ครับ อี พี เยอะมากๆนะผมก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งในช่อง Fanta TH ด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ